ที่บ้านเรียนหลังนี้ก็จะให้เด็กๆได้เรียนรู้กระบวนการเชิงวิชาการในกระบวนการโดยทางอ้อม แล้วก็ให้เด็กๆมีความสุขที่อยากจะเรียนรู้ด้วย เราจึงต้องจัดการสรุปวิถีชีวิตเนี่ยออกมาเป็นโครงการร้านอาหาร ซึ่งเชื่อมโยงกับ การเรียนรู้ในสิ่งที่เด็กๆจะได้ในทักษะในเรื่องของวิชาการด้วยนะคะอย่างเช่นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม ภาษาไทย คุณธรรมจริยธรรมนะคะแล้วก็เรื่องของ การบ้านการเรือนนะคะพอเริ่มโครงการมาเนี่ย เราก็จะมี ให้เด็กๆได้ระดมความคิดนะคะได้ระดมสมองกันว่าหนูอยากจะมีร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านอะไรในกระบวนการนะคะเด็กๆเขาก็จะแบ่งเป็น4กลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะตั้งชื่อร้านกันมาพอรวมๆ กันแล้วโหวตเสียงกันแล้วเนี่ยก็ได้ชื่อว่าร้านอิ่มอร่อย
สวัสดีค่ะร้านอิ่มอร่อยยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะร้านอิ่มอร่อยยินดีต้อนรับค่ะ
เอาเบอร์เกอร์หมูหนึ่ง แล้วก็เอา ขนมปังอบเนยค่ะหนึ่ง โอเคค่ะ ไปหาแม่กลับไปหาแม่พิมพ์ อร่อยไหมคะเด็กๆ
เยี่ยม
ขนมปังอบเนยหนึ่งแซนด์วิชทูน่าหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เอาขนมปังไส้กรอกหนึ่ง เก่งมากเลย
คุณพ่อคุณแม่ลองนึกดูว่ากระบวนการของการทำอาหารเนี่ยมันมีส่วนที่มันเป็นบูรณาการของวิชาการเนี่ยของวิชาอะไรบ้าง อาหารที่เด็กๆทำในร้านเนี่ยนะคะก็จะเป็น อย่าง แซนด์วิช นะคะเด็กได้มีกระบวนการในเรื่องของการหั่น ใช่ไหมคะหั่นจากขนมปังแผ่นสี่เหลี่ยมเรียนรู้ในเรื่องของรูปทรง พอเด็กๆเขาได้หั่นออกมาเป็นแซนด์วิชเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้เรื่องของรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม นะคะหรือเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของวงกลม นะคะแล้วก็ จำนวนที่หั่นออกมาเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์นะคะพอวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอาหาร อย่างเช่นข้าวต้ม เนื้อหมูหรือข้าวหรืออะไรที่ยังไม่ได้ถูกต้มเนี่ยมันเป็นยังไง พอผ่านกระบวนการความร้อนเข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็นยังไงมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ
หนูพุทธเอาข้าวต้มไหมคะ เอาไหมอ่ะข้าวต้มค่ะ แล้วก็ขอขนมปังไส้กรอกสองอ่ะ ส้มนะคะ บวก10ก่อนค่ะ30บวก10
เขาให้มาเท่าไหร่คะ50พอดีไหม พอดีเก็บเงินเลยค่ะ บอกคุณพ่อขอบคุณค่ะพอดีค่ะ มีแม่ๆหลายคนที่เข้ามาแล้วก็ทำขบวนการนี้ตั้งแต่เช้า6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็น นะคะเตรียมแล้วอยู่2 สัปดาห์อันนี้ก็ต้อง อนุโมทนาบุญกับคุณแม่กลุ่มนี้ด้วยนะคะ
ช่วยลูกนะคะ ก็ ลูกจะได้สังเกตในสิ่งที่เราทำ จะได้เอาไป ทำ
เป็นยังไงบ้างคะมองหลานแล้วเป็นไงบ้างสังเกตหลานไหม เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความสุขดีอะค่ะ เหมือนกันไหมไม่เหมือนคนละชนิดข้าวเหรอมันต้องใช้คนชนิดเดียวกันสิ เหนียว
รู้สึกว่าเด็กๆนี่เขาเกินคาด ตอนแรกคิดว่าน่าจะทำได้ประมาณนึง แต่ว่าจริงๆก็ทำได้ดีกว่าเยอะ ได้ดีกว่าเยอะมากๆ
ก็ ทำเพื่อลูกๆอ.3 เนอะถึงแม้ว่าไม่ใช่ลูกของเราแต่ว่า ก็อยากให้ลูกของเราได้รับสิ่งนั้นคือว่าด้วยการที่เกื้อกูลกันนะคะโรงเรียนนี้สอนให้คุณแม่รู้จักเกื้อกูลกันเกื้อกูลคนอื่นแต่แม่ก็จะอยากให้แม่อยากให้ลูกเห็นซึมซับสิ่งที่เราเป็นผู้ใหญ่ทำให้ลูก
คุณแม่ก็มีความสุข แล้วก็ส่วนแม่ครู เนี่ย รู้สึกว่าบ้านวัดโรงเรียน มันคือเรื่องนี้จริงๆมันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันเป็นการเชื่อมต่อเชื่อมโยงที่พ่อแม่เข้ามามีส่วนร่วมถึงแม้ว่า พ่อแม่หรือกลุ่มคุณแม่ท่านใดที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในส่วนของร้านแต่ว่าเป็นกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามารับประทานอาหารในร้านก็ถือเป็นการให้ความร่วมมือ สนับสนุนให้เด็กอนุบาล3เนี่ยได้ใช้โอกาสเนี้ยเรียนรู้ในเรื่องของประสบการณ์จริงค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างมานั่งทาน
ค่ะ ดีค่ะชอบค่ะบรรยากาศดีมากแล้วเด็กๆน่ารักมากต้อนรับตั้งแต่ตรงหน้าทางเข้าน่ารักมากค่ะ
ทานที่บ้านแล้วนะคะ นั่นน่ะสิ
ยังอยากมาทานอาหารเช้าที่โรงเรียน
มาทานทุกวันไหมลูก
ทุกวันนะครับ
ก็ดูแบบว่ารับผิดชอบดีนะแล้วก็โตอ่ะโตกว่า แบบ ตอนเป็นเด็กเขาก็เป็นเด็กอ่ะแต่พอเขาได้งานของเขาเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีอะค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงคะรสชาติอาหาร
ดีค่ะ ดีเหมาะกับเด็ก
อร่อยด้วย
โอ้โห
น้ำเลย
น้องคริสมีความสุขไหมลูกโอ้โห ขอบคุณครับ
แมลงวันตกน้ำ
หนูเคยทำแบบนี้หรือยัง เคยแล้วเมื่อไหร่คะลูก เหรอแล้วตอนนี้หนูอยู่ชั้นอะไรแล้วคะป.1
เขาก็ลบแล้วบอกให้มาเราก็วันนี้ตื่นเช้าๆนะลูกนะเพราะว่าจะได้มาอยู่กับน้องนานๆเขาบอกได้แม่เพราะหนูอยากจะไปเล่นวิ่งเล่นกับน้องๆด้วยแล้วก็มาหาแม่ครูแต่หลักๆเลยเขาว่าอยากจะมาอุดหนุนน้องๆนะคะ
น้ำส้มคั้นหนึ่งได้ไหมคะ บวกหนึ่งบวก อีกหนึ่งก็คือบวก
เวนนา
รู้สึกว่าเขาจะสนุกแล้วก็ชอบตื่นเช้ามาก็บอกว่าไปทำงานไหมก็ลุกปุ๊บปับเลยอาบน้ำแต่งตัวเองรีบเลย
เสียดายนะเนี่ย เสียดายที่สุด ว้าย เธอมากันไม่ใช่หรอ
อร่อยดีครับ
คุณพ่อน้องอินซีใช่ไหมคะ
อร่อย ใช่ครับ
ค่ะ
มานั่งทุกวันเลยครับ
น่ารักดีครับดูแล้ว
เด็กๆเก่งอะค่ะ ดูแล้วเขาแบบ
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้
ใช่ใช่เขายังเล็กอยู่แต่เขาก็ดูรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายอะค่ะแล้วดูเขา happy ดูเขามีความสุขที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักดี อยากให้ลูกได้ทำบ้าง
อยากขนมส้ม
โอ้อยากทานน้ำส้ม
ขอบพระคุณค่ะไว้คราวหน้ามาใหม่นะคะ
พูดใหม่แล้ว
ถ้าเปลี่ยนคนพูดมั้ง เขินเลย
จะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะอีกสักครู่เราจะปิดร้านแล้ว
อ๋อไม่แล้วค่ะลูก คือมีแต่รอยยิ้มค่ะ
พรุ่งนี้ก็ไม่กลับ
ดีใจอ่ะดีใจที่นี่ทำอย่างนี้ทุกปีด้วย ที่นี่คือร้านอาหารของเด็ก นะคะเพราะนั้นเราแค่เห็นเขาแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ
เด็กเขาได้ทำงานกันเป็นกลุ่ม ที่สำคัญนะคะเขาได้เกื้อกูลกันเขาได้ช่วยเหลือกันแล้วก็เขารู้จักที่จะให้อภัย รู้จักที่จะให้อภัยกันเมื่อเวลาที่งานมันไม่เสร็จไม่ทันหรือว่ามันอาจจะมี เสียดสีกันบ้างหรืออะไรกันบ้างมันเป็นเพียงแค่เล็กน้อยแต่ไม่เห็นเด็กทะเลาะกันเลย ไม่เคยเห็นเด็กยื้อแย่งกันเลยซึ่งตรงนี้แม่กันคิดว่ามันเป็นส่วน ที่สำคัญกับการที่เขาจะออกไปสู่โลกกว้างในสังคม ถ้าเวลาที่ใจพร้อมกายพร้อม เรื่องการเรียนเดี๋ยวมาเอง